ชาไข่มุกไอ-ฉะ กำไรดีแค่ไหน ทำไมคนสนใจลงทุนทั่วประเทศ สิ่งที่ขายดีมากที่สุดในตอนนี้ นั่นก็คือเครื่องดื่ม โดยเฉพาะชานมไข่มุกที่ขายดีเป็นพิเศษ เพราะเสน่ห์ของชานมไข่มุกก็คือ เป็นเครื่องดื่มแก้กระหาย คลายเครียดได้ แถมหลายคนต้องอยู่กับบ้านมากขึ้น เมนูเครื่องดื่มสุดฮิตที่มักจะสั่งเดลิเวอรี่นั่นก็คือ ชานมไข่มุก คำถามคือ เมื่อสินค้ามีความต้องการสูงมาก การคิดเปิดร้านชานมไข่มุก ควรเริ่มต้นแบบไหน อย่างไร เพื่อให้ประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด thaifranchise center เชื่อว่าการลงทุนในระบบแฟรนไชส์คือวิธีลัดที่ง่าย และเห็นผลได้มากที่สุด หนึ่งในสุดยอดแฟรนไชส์ที่คนไทยรู้จักอย่างดี นั่นก็คือชาไข่มุกไอ-ฉะ ปัจจุบันมีการขยายสาขาทั่วประเทศกว่า สองร้อยยี่สิบสอง สาขา พร้อมการพัฒนารูปแบบการลงทุนที่หลากหลาย เอาใจคนต้องการลงทุนได้มากที่สุดที่สำคัญเป็นแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่าย ได้กำไรเร็ว สร้างอาชีพให้คนไทยได้แน่นอน เปิดร้านชาไข่มุกไอ-ฉะกำไรดีแค่ไหน เราเชื่อว่าคงไม่ต้องพูดถึงความเป็นมาของชาไข่มุกไอ-ฉะ เพราะทุกคนน่าจะทราบกันเป็นอย่างดี เพราะนี่คือแฟรนไชส์ที่ก่อตั้งมานานกว่า เก้า ปี มีเมนูมากกว่า สามสิบ รายการเช่น ชา กาแฟ น้ำผลไม้ต่างๆ สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากก็คือ เปิดร้านชาไข่มุกไอ-ฉะแล้ว กำไรดีแค่ไหน โดยมีระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ สาม เดือน ขึ้นอยู่กับทำเลเป็นสำคัญ กำไรเฉลี่ยต่อแก้วประมาณ สิบห้าถึงสิบหก บาท หากเรามีทำเลที่ดีเช่น หน้าโรงเรียน โรงงาน สถานที่ชุมชน และขายได้วันละ ห้าสิบ แก้ว เราก็จะมีรายได้ต่อเดือนมากกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และหากนำมาหักค่าแรง ค่าเช่า เราก็น่าจะมีกำไรต่อเดือนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท และหากขายได้มากขึ้น กำไรของเราก็จะมากขึ้นด้วย จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาไข่มุกไอ-ฉะถึงขยายสาขาได้ง่าย และรวดเร็วกว่า สองร้อยยี่สิบสอง แห่ง แฟรนไชส์ซีหลายคนที่เริ่มจากการขายหนึ่งแฟรนไชส์และเมื่อได้รับผลตอบรับที่ดี มีการซื้อแฟรนไชส์เพิ่มขึ้นเป็น สองสาม แห่ง ยิ่งลดต้นทุนได้มากขึ้น เพราะสามารถต้มไข่มุก ต้มชาครั้งเดียว แต่สามารถขายได้หลายสาขา ก็เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่น่าสนใจ เชื่อว่าจะเหมาะกับการลงทุนในยุคนี้มาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท แพ็กเกจการลงทุนชาไข่มุกไอ-ฉะ มีทั้งหมด สี่ แบบเริ่มจาก แบบไม่มีเคาน์เตอร์เซต A ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย เครื่องซีลมือโยก แบบเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดห้า เมตรเซต B ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย มีเครื่องซีลออโต้ เคาน์เตอร์ หนึ่งจุดห้า เมตร เคาน์เตอร์ สอง เมตร เซตซี ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย เครื่องซีล auto เคาน์เตอร์ สอง เมตร แบบซุ้ม สอง เมตร เซต E ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย เครื่องซีล auto ซุ้ม สอง เมตร แบบร้าน built-in ผู้สนใจนั้นแค่เลือกแบบลงทุนที่ต้องการ และติดต่อกับทางไอ-ฉะ เพื่อนัดดูทำเลการขาย เมื่อพิจารณาว่าเหมาะสม ขั้นตอนต่อไปก็เป็นส่วนของการทำสัญญา และการฝึกอบรมเทคนิคการขาย ซึ่งธุรกิจของไอ-ฉะ หากอยู่ที่ทำเลที่ดี ใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือนก็คืนทุน และมีกำไรได้ นอกจากนี้ทางแฟรนไชส์ชาไข่มุกไอ-ฉะ ยังพร้อมพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการตลาดให้กับผู้ลงทุนเป็นอย่างดี และมีทีมงานมืออาชีพ คอยให้คำปรึกษา เพื่อให้การลงทุนประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุด ขั้นตอนจากการเริ่มต้น สู่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกไอ-ฉะสำหรับใครที่ได้ศึกษาข้อมูลไอ-ฉะแล้วรู้สึกสนใจ ต่อไปนี้เป็นแนวทางและขั้นตอนที่สำคัญ เพื่อให้เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ยอดนิยมนี้ได้อย่างสมความตั้งใจ หนึ่ง เลือกแบบการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง เมื่อรู้ราคาและแพ็กเกจของแฟรนไชส์แล้ว เราเลือกตัดสินใจได้ว่าแพ็กเกจไหนที่เหมาะสม และเมื่อเลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดร้าน สอง ฝึกอบรมก่อนเปิดร้าน ทางแฟรนไชส์มีการสอนเทคนิควิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆ ตลอดจนวิธีการบริหารจัดการร้านที่ทำให้เราไม่ต้องใช้การลงทุนมาก ทั้งนี้เรื่องทำเลก็เป็นสิ่งสำคัญ ทางไอ-ฉะจะทำการเช็คพื้นที่ทำเลค้าขายที่ผู้ลงทุนเสนอเข้ามา โดยทางไอ-ฉะจะดูแลไม่ให้สาขาของแฟรนไชส์อยู่ใกล้กันมากเกินไป เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับผู้ลงทุน มีโอกาสในการทำกำไรได้มากขึ้น สาม เริ่มต้นเปิดร้านมีทีมงานคอยให้คำปรึกษา ในการเปิดร้านสำหรับมือใหม่ อาจเป็นเรื่องลำบากที่ต้องรับมือกับลูกค้า แม้ผู้ลงทุนจะได้รับการสอนเทคนิคต่างๆมาแล้วเป็นอย่างดี แต่ในการขายจริง อาจมีปัญหาใหม่ๆที่คาดไม่ถึง ทางไอ-ฉะยินดีให้คำปรึกษากับผู้ลงทุนทุกคน ในทุกปัญหา รวมถึงทางไอ-ฉะเอง ยังช่วยผู้ลงทุนคิดโปรโมชั่นที่เหมาะสมให้กับร้านค้าดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นด้วยเป้าหมายของชาไข่มุกไอ-ฉะคือ การเป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนไทย พร้อมกันนี้ได้วางแผนที่จะขยายสาขาให้มากขึ้นทั่วประเทศ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่มากขึ้น พร้อมการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ให้ถูกใจกับกลุ่มเป้าหมาย และเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น ให้สมกับเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ของคนไทยได้อย่างแท้จริง
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ